ครับต้องกราบสวัสดียามเช้านะครับสำหรับท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้ตรงกับวันพุธ ที่ ยี่สิบหก เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อย วัดกี่แน่ๆ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมวันนี้วันราชาโชคนะ ขึ้นหกค่ำ เดือนสามสำหรับวันนี้คนบ่เก้าบ่เก้าเปิ้นว่าวันกัดไข้ วันรับตุย ฟ้าตีแสงเสร็จห้าสำหรับวันนี้อากาศหนาวหนาวนะ เราจะมาอู้จาปราศัยกันในยามเช้าๆเรื่อง ดินฟ้าอากาศอย่างต่างๆที่มันเกิดขึ้นในโลกของเรานี่นะครับ สิ่งที่มันขึ้นเกิดขึ้นคืออย่าง นะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือพายุ พายุที่เกิดจากธรรมชาติที่มันสูญหายไป อย่างเช่นน้ำท่วมท่วมหนักท่วมทีเดียวท่วมเยอะๆขึ้นพร้อมๆกัน ท่วมก็มาทีเดียวนะครับเป็นพื้นที่บริเวณวงกว้าง บ่ว่าจะเป็นเรื่อง หน้าหนาว นะ โดยปกติแล้ว หน้าหนาวเนี่ยเข้าเดือนสามเนี่ย กู้ปีกู้ปีที่ผ่านมานะ บนโลกมนุษย์ของเราเนี่ย ที่เราอยู่กันกู้วันกู้วันเนี่ย ปกติแล้วมันยัง เดี๋ยวจะหนาวด้วยนะเดือนสาม ปีนี้หนาวเร็วนะครับเดือนสามก็เริ่มหนาวแล้วหนาวจนพอสั่นยองๆเลยนะ สองสามวันมานี่หนาวมากๆนะครับผมหนาวมากๆต้องซ้อนผ้าห่มอ่ะ อากาศเย็นช่วงเช้าๆนี่ จะเดินเหินออกไปไหนนี่โอ้โห มันลำบากใจมากนะ สำหรับร้านร้านค้า ห้างหอนะ เปิ้นก็จะเปิดร้านขวาย เปิดร้านขวายหน่อยเพราะมันมัน มันหนาวเนาะ เปิดร้านขวายหน่อยปิดเจ้าหน่อยนะปิดแต่หัววันเลยเพราะว่ามันหนาวเข้ามานี่มันหนาวหนาวนี่มันหนาวจะได้นะบางพื้นที่เนี่ยมันเย็นเข้ากระดูกกระเดี่ยวเลยนะอืม สำหรับอ่าปีนี้คนเฒ่าอย่างต่างๆนะก็พยายามห่มผ้าใส่ชุดอย่างให้มันหนาๆนะครับเพราะว่าอากาศหนาวเนี่ยคนเฒ่าจะเป็นเกลียวนะเป็นเกลียวเป็นเกลียวนี่เป็นยังไงเออเป็นเกลียวอะเป็นเกลียวก็เป็นตะคริวเป็นอย่างต่างๆเนี่ยมันหนาวนะอากาศมันเย็น พยายามให้ความอบอุ่นร่างกายดูแลสุขภาพกันนะครับผมสำหรับโลกของเราเนี่ยมันวิวัฒนาการมาแล้วนะปีนี้นี่จะหนาวรู้สึกว่าจะหนาวก่อนนะหนาวก่อนจะถึงฤดูแล้วก็ ค่อนข้างจะหนาวนานนะเพราะว่าอย่าง เพราะว่าจากการสังเกตแล้วปีนี้ฝนตกเยอะ ฝนตกทิ้งช่วง ฝนตกเนี่ย น้ำท่วม น้ำเยอะนะ น้ำเยอะ แต่ว่ามันไม่ได้ตกทีเดียวพร้อมๆกัน แบบวันค่ำวันค่ำ แต่ฝนเนี่ยตกเรื่อยๆนะ ตกเรื่อยๆ ตกยาวนาน หน้าฝนน่ะ ตกเมินมาก จนทำให้เกิดปรากฏการณ์หน้าหนาวนะมันมีความชื้นนักนะ <laughs> มีความชื้นนักประกอบด้วยความชื้นมาเจอกับความเย็นนะครับ มันยิ่งทวีคูณความเย็นขึ้นนะ แต่ว่าถ้าที่ไหนมีป่ามีอย่างอ่ะ มีขุนเขานะครับ ช่วงหนาวๆเนี่ย อ่า เวลาเราอยู่ใต้ต้นไม้ใต้อย่างอย่างเช่นที่ผมอยู่ประเดี๋ยวเนี้ยบริเวณเนี้ย มันจะเย็นมาก ถ้าอยู่ปื้นต้นไม้ปื้นอย่างต่างๆเนี่ยนะ แต่ว่าถ้าเราขึ้นไปบนขุนเขาขึ้นไปบนภูเขาพื้นที่สูง มันจะมีไออุ่นนะ ไออุ่นจากอย่าง ไออุ่นจากขี้ดินขี้หินขี้ทรายอย่างต่างๆอะที่มันระอุขึ้นมาระอุขึ้นมาอ่าตั้งบนน่ะจะมีไออุ่นนะ แต่ส่วนตั้งลุ่มที่ติดแม่น้ำติดลำธารติดอะไรอย่างต่างๆ มีต้นไม้ปกคลุมนั่นน่ะมันจะเย็นมากนะสำหรับในป่านะครับผม อันนี้ก็ออกมาอู้จาปราศรัยกันสำหรับหน้าหนาวยามเจ้าๆนะครับ โลกวิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงไป เราก็ต้องดูแลรักษาตัวเก่าไปที่ไหนคอยสังเกตสังกานะครับ ผมว่าที่ไหนเกิดอะไรอย่างขึ้น บรรยากาศเป็นจะได้มีพายุที่ไหนนะข่าวข่าวนี่ก็เป็นเป็นส่วนที่สำคัญต่อบุคคลนะครับ บุคคลแต่ละบุคคลนะ ถ้าเราฮู้ข่าวฮู้ข่าวฮู้เหตุการณ์ล่วงหน้า เราจะได้บ่ไปนะในโต๊ะในที่ระกำลำบากอย่างต่างๆนะสำหรับสุดท้ายนี้นะครับ ผมต้องขอส่งกำลังใจไปยังภาคใต้นะครับ ได้เห็นทางโลกโซเชียลอย่างกับเป็นหน้าดีเอ็นดูเปิ้ลนะครับ ผมเป็นหน้าดีเอ็นดูเปิ้ลน้ำท่วม แล้วก็ออกไปหน่อยบ่ได้โดนน้ำขังอยู่อ่าบนหลังคาบ้านอยู่อย่างต่างๆ การรับการนอนการอะไรอย่างต่างๆ มันก็คงจะบ่เต็มที่ แล้วก็อาหารการกินการอย่างต่างๆ เนี่ยคงจะแย่พอสมควรนะครับ ผมตอนนี้เจ้าหน้าที่เรือหลวงนะเรือหลวงก็กำลังออกช่วยเหลือประชาชนที่ติดค้างอยู่ตามบริเวณในบ้านในจองที่น้ำท่วมค้างอยู่ตามบ้านอย่างต่างๆนะก็ขอให้ทุกคนนั้นปลอดภัยนะครับ ผมขอทุกคนนั้นปลอดภัย ขอให้พายุหรือว่าน้ำนั้นแห้งไปโดยเร็วนะครับ ส่วนภาคใต้นั้นจะบ่เหมือนภาคเหนือนะภาคใต้เขาจะมีสองฤดู มีฤดูฝนกับฤดูร้อนนะส่วนภาคเหนือจะมีฤดูฝน ฤดูหนาว ฤดูร้อนนะ มันก็จะเป็นคนละอย่างกันนะสำหรับภาคใต้นี่ก็น่ากลัวรุนแรงเพราะว่า เวลาน้ำท่วมมาอย่างต่างๆเนี่ยมันติดกับทะเล ถ้าประจวบกับทะเลหนุนขึ้นมาแห่งกำหนึ่งแล้วก็น้ำท่วมเนี่ย คือมันจะหนีไปที่ไหนได้นะครับผมมันก็โดนน้ำท่วมน้ำอย่าง ก็จะต้องย้ายไปอยู่บริเวณที่บ่มีน้ำท่วมบ่มี พายุเข้า บ่มีน้ำมาอย่างขึ้นต่างๆนะ ก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยด้วยความปรารถนาดีขอให้ทุกคนนั้น จงแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับจากภัยอันตราย จากอุทกภัยน้ำท่วมในคราครั้งนี้นะครับส่งกำลังแรงใจไปยังภาคใต้ ทั้งสิบหรือสิบเอ็ดจังหวัดที่ พายุเข้าน้ำท่วมอย่างหนักเลยตอนนี้นะครับผม ครับสำหรับเจ้าวันนี้ก็ออกมาอู้จ่าปลาใส่กันอาจจะใส่เสื้อผ้าพลุงพลังไปสักหน่อยเพราะว่ามันหนาวก็ต้องขอกราบสุมาอภัยกันตัวออกมาทักทายอู้จ่าปลาใส่กันกับเจ้าปี้นายน้องในยามเจ้าเจ้านะครับเวลาโพดไปมันก็คงจะบัดเจ้าแล้วล่ะก็ถือว่าออกมายืนยันตัวตนอู้จ่าปลาใส่กันในยามเจ้าเจ้าเอาบรรยากาศมาอู้กันตัวว่าที่ไหนหนาวนอกหนาวน้อยอย่างต่างๆเนี่ยอืม ที่นี่คงจะลบนะครับพอแล้วคงจะลบนะ เออจะลบกับจะลบนะคือองศาเนี่ยมันต่ำนะมันเย็น <laughs> โดยปกติน่าจะห่มผ้าห่ม เดี๋ยวก่อนผืนนี้นะครับผมผืนนี้ก็อุ่นละ แต่ประเดี๋ยวนี้ต้องเอาขี้งามาซ้อนตังนอกนะเพราะว่าผ้าห่มผืนนี้มันนิ่มนี่นะ เอาขี้งามาซ้อนตังนอกมันถึงจะอุ่นนะแล้วก็ยังเย็นความเย็นนั้นเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในกู้วันกู้วันวันพรุ่งนี้สงสัยจะเป็นผ้าห่มนวมนะผ้าห่มขี้งากับผ้าห่มอันนี้นี่สงสัยจะเอาบ่ไหว อืมต้องเอาผ้าห่มนวมละ แล้วสำหรับบนดอยนะครับผมที่บ้านเฮาเนี่ยมันหนาวขนาดนี้บนดอยเนี่ยต้องหนาวยิ่งกว่านี้นะต้องทวีคูณยิ่งกว่านี้ อืม ใครที่ชอบอากาศหน้าหนาวจะไปกางเต็นท์กางอย่างพอพระอาทิตย์ตกดินพอพระอาทิตย์ขึ้นนะ ช่วงนี้อ่าตามบนดอยนี่สุดยอดมากเลย ถ้าปล่อยถ้ากลัวหนาวมันต้องกลัวนะครับผมเพราะว่ามันมีหลัวมีอย่างบ้านเฮากับมีป่ามีไม้ผุไม้อย่างมีหลัวอยู่นะครับมีธรรมชาติอยู่ ก็สามารถก่อไฟผิงไฟเพื่อดับคลายหนาวได้นะครับผมอยู่รอบกองไฟอ่าจีเข้าเหี่ยเผาข้าวหลามเหี่ย บางคนเปิ้นว่าเออปีนี้นี่เผาข้าวหลามเร็วมันมันใจนะครับไปเจ๊ถึงเตี้ยนะไปเจ๊ถึงเดือนสี่อ่าเผาข้าวหลามเตี้ยนะ อืม เดือนสี่เผาข้าวหลามนี่เดี๋ยวผมจะบอกเฮ้อนะครับผมมันตรงกับวันที่อย่างนอเดือนสี่เนี่ยจะขึ้นหนึ่งค่ำวันที่อ่ายี่สิบธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับซึ่งปีนี้มันหนาวก่อนนะหนาวก่อนก็เลยต้องหนาวก่อน <laughs> แล้วโมโหว่าเดือนสี่มันยังจะหนาวอยู่หรือเปล่านะแต่ว่าปีนี้นะครับในพอลักษณะการฝนตกอะไรอย่างต่างๆเนี่ยรู้สึกว่าจะหนาวเมินนะครับหนาวเมินแล้วปีนี้หนาวก่อนตัวนะหนาวตั้งแต่เดือนสามกำลังหาเข้าเดือนสามได้มาถึงกลางเดือนเด้อ อืมเดือนสี่วันที่ยี่สิบปุ่นเพื่อจะขึ้นวัดขึ้นวาอย่างต่างๆก็ พอแป๊บพอแป๊บก็อย่า เข้าสิ้นปีนะ <laughs> สิ้นปีวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะ เป็นวันสิ้นปีก็จะต้อนรับปีใหม่นะปีใหม่สำหรับปีใหม่ไทย ปีใหม่ภาคกลาง ก็จะต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่ากันนะ อ่าช่วงนั้นนะ ช่วงเดือนธันวาคมเดือนหน้าเดือนนี้ก็จะเผาข้าวหลามขึ้นวัดอะไรอย่างแล้วก็จะปีใหม่ไทยพอปีใหม่ไทยแล้วก็จะปีใหม่จีนนะก็จะไล่ไล่กันไปก็จะนับแห่งใหม่นะวนเวียนประจบครบรอบแห่งใหม่ไปจะเป็นปีใหม่ของแต่ละ อ่าแต่ละ อ่าคนแต่ละท่านนะบอกว่าจะเป็นคริสต์มาสบอกว่าจะเป็นอะไรอย่างต่างๆเนี่ย ก็ถือว่าเป็นปีใหม่อ่าคริสต์มาสปีใหม่ไทยปีใหม่จีนแล้วก็อย่าไปปูนนะ ปีใหม่เหนืออ่า ปีใหม่เหนือเดือนไหนยังเนี่ย ช่วงเดือนเมษายนนะ อืม หลังจากปีใหม่ไทยแล้วปีใหม่จีนปีใหม่เหนือนะครับมันก็จะ ลั่นๆกันไป ใครที่ เป็นคนไทยก็ ปีใหม่ไทยนะแต่ความจริงแล้วปีใหม่ไทยกับคนไทยคนเหนือก็เล่นตัวกันด้วยความสมัครสมานสามัคคีนั่นแหละนะครับผมปีใหม่จีน ก็ เป็นเทศกาลของ อ่าคนจีนคนจีนเชื้อ อ่าคนไทยเชื้อสายจีนในประเทศไทยเพิ่นก็จะได้ทำพิธีกันเพิ่นทำมาตั้งแต่บรรพบุรุษสมัยโบราณนะครับสำหรับปีใหม่เมืองปีใหม่เมืองก็รดน้ำดำหัวนะคนไทยเพิ่นก็ฮ้องว่าสงกรานต์ อ่าสงกรานต์นั่นแหละคือปีใหม่เมืองนะครับ ครับสำหรับยามเช้าวันนี้ก็ออกมาอู้จ่าปราศัยเอาเรื่องบรรยากาศมาพ่องเอาวันมาอู้กันพ่องอะยังพ่องต่างๆประจวบกับบรรยากาศปีนี้เนี่ยมันหนาวเร็วนะหนาวตั้งแต่เดือนสามยังบ่เข้าเดือนสี่เตื้อเริ่มเข้าเดือนสามบักกี่ค่ำก็เริ่มหนาวแล้วเราออกมาอู้จ่าปราศัยกับเจ้าปี้นายน้องกู้หัวตัวคนนะครับแล้วก็มายืนยันตัวตนกับ อ่า เอ ไอ ตัว ออกมาอู้จ่าปราศัยกันในยามเจ้าๆบางคนเพิ่นก็ออกบ้านออกจองละยากาศยังงานแต่เจ้านะ แต่ที่นี่นี่หนาวมากๆเลยอืมแต่ถ้าใครออกกำลังกายหรือว่าออกไปทำงานแต่เจ้าๆนะดิ้นตัวแต่เจ้านะมันก็จะบ่หนาวเพราะว่าเหงื่อเราออกอุณหภูมิร่างกายเราอ่ะมันเพิ่มขึ้นนะมันฉุบฉีดเลือดออกไปหล่อเลี้ยงทำให้อบอุ่นนะก็จะบ่หนาวนะครับสำหรับยามเช้าวันนี้ก็ออกมาอู้จ่าปราศัยกันพอสังเขปอู้นอกก็จะยาวล้ำไปนะครับผม ก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านไปก่อนนะครับผมใครที่เข้ามาพอคลิปนี้ก็ขออำนวยอวยชัยให้ทุกท่านนั้นจงแคล้วคลาดปลอดภัยหิมะกะขึ้นจกดีมีเงินใช้ถูกเลขถูกหวยเจริญในหน้าที่การงานเจริญในชีวิตประสบความสำเร็จในชีวิตและกันหน้าที่การงานจงมีอายุวันนะสุขะพละและภาษการอันจุ่มเนื้อและเย็นใจใครที่มีสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปใครที่มีทุกข์ขอให้ทุกข์นั้นจงมาลายหายไปหมดสิ้นเหลือแต่สุขจงเจริญทางโลกและทางธรรมกู้หัวตัวคนกับผมพี่ Nan Neng ต้องลำลากู้คนไปก่อนนะครับผม ปากันในคลิปหน้าครับผมดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมช่วงนี้หนาวหนาวนะครับปากันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ